สวัสดีครับ ตามทันสถานการณ์ วันนี้จะมาเล่าเรื่องประวัตินักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง ชื่อกาลิเลโอ กาลิเลอี นักคณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์ นักปรัชญา และนักดาราศาสตร์ชาวอิตาลี กาลิเลโอเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ คศ พันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง แปด มกราคม พันหกร้อยสี่สิบสอง หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปกาลิเลโอเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์ นักฟิสิกส์ และนักวิศวกรชาวอิตาลี ซึ่งได้ถูกเรียกว่าเป็นผู้รอบรู้รอบด้านมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ ผลงานของกาลิเลโอมีมากมาย งานที่โดดเด่น เช่นการพัฒนาเทคนิคของกล้องโทรทรรศน์และผลสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ที่สำคัญจากกล้องโทรทรรศน์ที่พัฒนาขึ้นมา งานของเขาช่วยสนับสนุนแนวคิดของนิโคลัสโคเปอร์นิคัสอย่างชัดเจน กาลิเลโอได้รับขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งดาราศาสตร์สมัยใหม่ บิดาแห่งฟิสิกส์สมัยใหม่ บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ และบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ กาลิเลโอศึกษาในมหาวิทยาลัยปีซ่า มีชื่อเสียงการวิเคราะห์เชิงพลศาสตร์ ระบบดวงอาทิตย์ เป็นศูนย์กลางจลนศาสตร์ดาราศาสตร์เชิงสังเกตการณ์ อาชีพเป็นอาชีพนักวิทยาศาสตร์สาขาดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ วิศวกรรมศาสตร์ ปรัชญาธรรมชาติ คณิตศาสตร์ สถานที่ทำงานของกาลิเลโอ มหาวิทยาลัยปีซ่า มหาวิทยาลัยปาโดวา ผู้ที่สนับสนุนโกซิโมที่เด เมเดซี เฟเดริโกเชซี เฟรดินันโดที่สอง เมเดซี เฟราเปาโล ซาปี เฟรานเชสโกมารีอารี เดลมอนเต อาจารย์ที่ปรึกษากาลิเลโอ โอติเลโอ ริชีดาเฟโม ลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงของกาลิเลโอ เบนาโด เบนเบนเนเดตโต กัสเตลี มาริโอ กุยดัชชี วินเชนโซ วีวีอานี มีอิทธิพลต่อจอห์น ฟิโลโปนุส นิโคลัสโปโคโปนิคัส บทความนี้อ้างอิงคริสตศักราช ทศวรรษคริสตศตวรรษ ซึ่งเป็นสาระสำคัญของเนื้อหา การศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุที่มีความเร่งคงที่ ซึ่งสอนกันอยู่ทั่วไปในระดับมัธยมศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญของวิชาฟิสิกส์ก็เป็นผลงานของกาลิเลโอรู้จักกันในเวลาต่อมาในฐานะ วิทยาจลศาสตร์ งานศึกษาด้านดาราศาสตร์ที่สำคัญของกาลิเลโอได้แก่ การใช้กล้องโทรทรรศน์สังเกตการณ์ค่าปรากฏการณ์ดาวศุกร์ การค้นพบดาวบริวารของดาวพฤหัสบดี ซึ่งต่อมาตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่เขาว่าดวงจันทร์กาลิเนียน กาลิเลียน รวมถึงการสังเกตการตีความจากการพบจุดดับบนดวงอาทิตย์ กาลิเลโอยังมีผลงานด้านเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ประยุกต์ซึ่งช่วยพัฒนาออกแบบเข็มทิศอีกด้วย การที่ผลงานของกาลิเลโอสนับสนุนแนวคิดของโคเปอร์นิคัสกลายเป็นต้นเหตุของการถกเถียงหลายต่อหลายครั้งในชีวิตของเขา เพราะแนวคิดเรื่องโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนั้นเป็นแนวคิดหลักมานานแสนนานนับแต่ยุคของเอริสโตเติล อริสโตเติลเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวคิดว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลโดยมีข้อมูลสังเกตการณ์วิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนจากกาลิเลโอช่วยสนับสนุนทำให้คริสตจักรโรมันคาทอลิกต้องออกกฎให้แนวคิดเช่นนั้นเป็นสิ่งต้องห้าม เพราะขัดแย้งกับการตีความตามพระ